สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ในวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของการระบุข้อมูลเข้า การระบุข้อมูลออก และเงื่อนไขของปัญหา ไปรับชมกันได้เลยค่ะ จากเนื้อหาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูได้สอนในเรื่องของการแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์ไปแล้ว คอมพิวเตอร์จะสามารถช่วยนักเรียนนะคะ แก้ไขปัญหาในเรื่องต่างๆได้ ไม่ใช่เฉพาะวิชาทางคณิตศาสตร์เท่านั้น แต่คอมพิวเตอร์ก็สามารถช่วยแก้ปัญหาให้นักเรียนได้เช่นกันนะคะ โดยที่คอมพิวเตอร์นั้นจะต้องมีข้อมูลที่เพียงพอนะคะ มีเงื่อนไขประกอบการตัดสินใจ และก็มีขั้นตอนวิธีที่ชัดเจน เพียงเท่านี้คอมพิวเตอร์ก็จะสามารถช่วยนักเรียนแก้ปัญหาได้ค่ะ จากภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ จะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลเข้า ข้อมูลออก และขั้นตอนวิธีนะคะ ซึ่งทั้งสามส่วนนี้จะมีการทำงานที่สัมพันธ์กัน ข้อมูลเข้าจะถูกนำเข้าสู่ระบบด้วยอุปกรณ์หน่วยรับข้อมูล เช่น คีย์บอร์ด เมาส์ จอยสติ๊ก ตัวอ่านบาร์โค้ด และอุปกรณ์อื่นๆ เมื่อข้อมูลถูกนำเข้าสู่ระบบ ระบบก็จะทำการประมวลผลตามขั้นตอนวิธีที่เราได้เขียนไว้นะคะ ให้คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างชัดเจนนะ พอคอมพิวเตอร์ประมวลผลเสร็จแล้ว คอมพิวเตอร์ก็จะส่งออกข้อมูลซึ่งเป็นผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์ที่คอมพิวเตอร์ส่งออกมานี้อาจจะส่งออกมาผ่านทางหน่วยแสดงผล เช่น หน้าจอนะคะ เครื่องปริ้นหรือลำโพงและอุปกรณ์อื่นๆ แต่ก่อนที่นักเรียนจะสามารถระบุขั้นตอนวิธีที่ชัดเจนได้นั้นนะคะ นักเรียนจะต้องวิเคราะห์และทำความเข้าใจก่อนว่า ปัญหานะคะมีข้อมูลอะไรบ้าง ที่สามารถใช้ในการประมวลผลได้ และมีเงื่อนไขต่างๆอย่างไร ผลลัพธ์ที่ต้องการนะคะ นักเรียนต้องการอะไร นักเรียนจะต้องระบุข้อมูลเข้าและข้อมูลออกให้ได้ เพื่อไปสู่ขั้นตอนการเขียนนะคะ ขั้นตอนวิธีที่มีความชัดเจนได้ค่ะ คุณครูมีสถานการณ์มาให้นักเรียนพิจารณากันนะคะ เป็นสถานการณ์ของการชงกาแฟ เมื่อนักเรียนชมคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนลองตอบคุณครูสิคะว่า อะไรเป็นข้อมูลเข้า อะไรเป็นข้อมูลออก และในสถานการณ์ชงกาแฟนั้น มีขั้นตอนวิธีการทำงานอย่างไร จากสถานการณ์ข้างต้นนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าข้อมูลนั้นถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งเป็นข้อมูลนำเข้าหรือที่เราเรียกว่า Input นะคะ Input ก็เป็นข้อมูลที่ระบบจะใช้เพื่อการประมวลผลหรือการทำงานนะคะ ส่วนข้อมูลที่สองจะเป็นข้อมูลออกหรือ Output ข้อมูลออกก็เป็นข้อมูลนะคะที่เราต้องการหรือผลลัพธ์นั่นเอง การวิเคราะห์ข้อมูลทั้งสองส่วนนี้ นอกจากนักเรียนจะต้องระบุได้ว่าอะไรเป็นข้อมูลเข้า แล้วอะไรที่เป็นข้อมูลออก นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถนะคะ ระบุเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ เช่น ข้อมูลเข้าจะมีการระบุขอบเขตและก็เงื่อนไข ข้อมูลออกอาจจะมีการระบุคุณสมบัติเพิ่มเติมลงไปได้ เพื่อให้การเขียนขั้นตอนวิธีนั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากสถานการณ์การชงกาแฟถูกไหมคะ ถ้าเราไม่ระบุคุณสมบัติหรือขอบเขตอะไรเลยสำหรับข้อมูลเข้าและข้อมูลออก กาแฟที่ได้นั้นอาจจะไม่ตรงความต้องการกับเรานะคะ แต่ถ้าเรามีการระบุความต้องการหรือคุณสมบัติให้กับข้อมูลออก เช่น คุณครูมีความต้องการกาแฟที่มีรสชาติหวานและมัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการระบุคุณสมบัติหรือสิ่งที่คุณครูต้องการนะคะ คุณครูก็ต้องไประบุขอบเขตของข้อมูลนำเข้าว่าผงกาแฟ หนึ่ง ช้อนนะคะ ครีมเทียม สาม ช้อน น้ำตาล สาม ช้อนนะคะ พอเราระบุขอบเขตลงไปให้ชัดเจน เราก็จะได้กาแฟนะคะ ที่มีความต้องการกับเรา โดยที่ได้กาแฟที่หวานและก็มันค่ะ วันนี้คุณครูมีสถานการณ์มาให้นักเรียนร่วมกันพิจารณาจำนวน สาม สถานการณ์ด้วยกัน หลังจากที่นักเรียนพิจารณาและชมสถานการณ์เสร็จ นักเรียนลองตอบคุณครูสิคะว่า ข้อมูลอะไรที่เป็นข้อมูลเข้า และข้อมูลอะไรที่เป็นข้อมูลออก แล้วข้อมูลเข้าและข้อมูลออกนั้น มีเงื่อนไขหรือคุณสมบัติอะไรบ้างที่เป็นคุณสมบัติของข้อมูลที่เราต้องการค่ะ ตัวอย่างการระบุข้อมูลเข้า ข้อมูลออก และเงื่อนไขของปัญหาทั้ง สาม ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งจะเป็นปัญหาในเรื่องของการหาหรม ตัวอย่างที่สองจะเป็นในเรื่องของคะแนนสอบ และตัวอย่างที่สามจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์รดน้ำต้นไม้อัตโนมัติจากตัวอย่างทั้งสามตัวอย่างที่จะคุณครูจะให้นักเรียนร่วมกันศึกษาและพิจารณานะคะ หลังจากที่ชมเสร็จแล้ว นักเรียนจะต้องตอบสิคะว่าอะไรที่เป็นข้อมูลเข้า และอะไรที่เป็นข้อมูลออกค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ปัญหาการหาหรม เรามาลองพิจารณาตัวอย่างปัญหาการหาหรมนะคะ จากบทที่หนึ่งที่นักเรียนได้เรียนไป การหาหรมเราหาตามขั้นตอนวิธีการของยูคลิด ซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์ ยูคลิดได้เขียนขั้นตอนวิธีที่ชัดเจนในให้เราไว้แล้วนะคะ แต่นักเรียนทราบหรือไม่ว่า อะไรที่เป็นข้อมูลเข้า และอะไรล่ะที่เป็นข้อมูลออกจากปัญหาการหาหรม เราจะมองว่าข้อมูลที่นำเข้ามาสู่ระบบให้คอมพิวเตอร์คิดนั้นก็คือตัวเลขจำนวนเต็มบวก สองจำนวนนั่นเองนะคะ ซึ่งคอมพิวเตอร์จะใช้ตัวแปรในการเก็บค่าข้อมูลเพื่อมาประมวลผล ในที่นี้เราจะใช้ตัวแปรชื่อ A ในการเก็บตัวเลขจำนวนที่หนึ่ง และตัวแปรชื่อ B ในการเก็บตัวเลขจำนวนที่สองนะคะ แล้วข้อมูลส่งออกคืออะไรล่ะนะคะ โจทย์ต้องการอะไร สิ่งที่เราต้องการคืออะไร จากโจทย์บอกว่าให้หาหรม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการหรือผลลัพธ์นั่นคือข้อมูลออกนะคะ ก็คือจำนวนเต็มบวกหนึ่งจำนวน เราใช้ตัวแปร C ในการแทนค่า แต่ตัวแปร C นั้นไม่ใช่จำนวนบวกธรรมดานะคะ เราจะต้องกำหนดคุณสมบัติให้ชัดเจนกับข้อมูลออกด้วยว่า หนึ่ง ตัวแปร C จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ สอง ตัวแปร C นั้นจะต้องสามารถหารตัวแปร A และก็ B ได้ลงตัว และสุดท้ายเป็นคุณสมบัติข้อที่สามนะคะ ตัวแปร C จะต้องมีค่ามากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ด้วย ตรงนี้เป็นการระบุคุณสมบัตินะคะ ของตัวแปรหรือผลลัพธ์ที่เราต้องการ เพื่อให้เราสามารถเขียนขั้นตอนวิธีได้ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ คะแนนสอบ นักเรียนลองพิจารณาสถานการณ์ดังต่อไปนี้นะคะ ครูได้ตรวจข้อสอบของนักเรียนทั้งหมดจำนวน สี่สิบ คนเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ครูได้ติดนะคะ ประกาศคะแนนสอบของนักเรียนไว้ที่หน้าห้อง หากนักเรียนต้องการหาคนที่มีคะแนนสูงสุด คะแนนต่ำสุด และคำนวณคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนทุกคน ในกรณีนี้ นักเรียนจะสามารถระบุข้อมูลเข้าและข้อมูลออก ได้อย่างไรนะคะ เรามาลองร่วมกันวิเคราะห์ดูสิคะว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในสถานการณ์นี้เราจะมองว่าข้อมูลเข้านะคะ คืออะไรล่ะ ข้อมูลเข้าก็คือรายการข้อมูล คำว่ารายการข้อมูลก็คือรายการข้อมูลคะแนนสอบของนักเรียนทั้ง สี่สิบ คน ที่จะนำเข้าสู่ระบบนะคะ ส่วนคำว่าข้อมูลออกหรือผลลัพธ์ สถานการณ์ข้อนี้ผลลัพธ์ต้องการอะไรคะ ผลลัพธ์ต้องการคะแนนสูงสุด คะแนนต่ำสุด และก็คะแนนเฉลี่ย ตรงนี้เราจะมองว่าเป็นข้อมูลออกของระบบ ตัวอย่างที่สามแล้วนะคะ ตัวอย่างที่สามจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์รดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ เรามาลองชมกันสิคะว่า อุปกรณ์รดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินั้น อะไรล่ะที่เป็นข้อมูลนำเข้าสู่ระบบ และอะไรที่เป็นข้อมูลที่ระบบส่งออกมา จากภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ จะจำลองระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ นะคะ ระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ อะไรที่เป็นข้อมูลนำเข้าไปสู่ระบบ และอะไรที่เป็นข้อมูลที่ระบบส่งออกมานะคะ จากแผนภาพสังเกตว่าข้อมูลนำเข้าสู่ระบบนะคะ ก็คือค่าความชื้นนะคะ ค่าความชื้นไปจากไหน ไปจากการที่เรานำตัวอุปกรณ์ตรวจจับความชื้น ปักเสียบลงไปที่ดิน เพื่อดูดค่าความชื้นขึ้นมานะคะ ค่าความชื้นนั้นก็จะถูกส่งเข้าไปให้กับระบบคอมพิวเตอร์ ตรงนี้เราจะมองว่าเป็นข้อมูลเข้า เมื่อข้อมูลเข้าไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อประมวลผล คอมพิวเตอร์ก็จะประมวลผลตามขั้นตอนวิธีที่เขียนไว้อย่างชัดเจน ว่าจะให้ทำขั้นตอนอย่างไรบ้าง เมื่อคอมพิวเตอร์ประมวลผลเสร็จ คอมพิวเตอร์ก็จะส่งออกข้อมูลนะคะ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของระบบ ตรงนี้เราจะมองว่าเป็นข้อมูลออก ข้อมูลออกก็จะเป็นสัญญาณที่จะไปควบคุมอุปกรณ์ให้ทำหน้าที่เปิดหรือปิดน้ำอย่างอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาจากภาพนะคะ เราก็จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลเข้า ขั้นตอนวิธีและข้อมูลออก จากภาพที่นักเรียนได้ชมมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็จะสามารถพิจารณาได้ว่าการสร้างอุปกรณ์เพื่อตรวจสอบระดับความชื้นของดินนะคะ ถ้าดินแห้งก็จะสั่งให้รดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถระบุข้อมูลเข้าและข้อมูลออกได้ดังนี้ ข้อมูลเข้าที่นำเข้าสู่ระบบก็คือระดับความชื้น ซึ่งผ่านทางตัวตรวจจับหรือที่เราเรียกว่าตัวเซ็นเซอร์นะคะ ส่วนข้อมูลออก ระบบส่งข้อมูลอะไรออกมาล่ะ ระบบส่งข้อมูลออกมาก็คือสัญญาณที่จะไปควบคุมอุปกรณ์ให้ทำหน้าที่เปิดหรือปิดน้ำตามเงื่อนไขที่เราเขียนไว้ในขั้นตอนวิธีค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้พิจารณาตัวอย่างสถานการณ์ทั้ง สาม ตัวอย่างเรียบร้อยแล้ว คุณครูคิดว่านักเรียนจะสามารถระบุข้อมูลเข้าได้ ระบุข้อมูลออกได้ และก็เงื่อนไขของปัญหาได้อย่างชัดเจน ซึ่งจะนำไปสู่ในเรื่องของการออกแบบขั้นตอนวิธีในเนื้อหาคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืม กดติดตามคุณครูได้ในช่อง ยูทูบ OumPhonsunthea นะคะ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลสำคัญ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ